แล้วค่ะหนังสือเด็กนะคะ ที่เป็นสำหรับเด็กเล็กที่ฮิตมากๆ และมีชื่อเสียงมากๆนะคะ ระดับโลกเลยนะคะ Guess How Much I Love You ค่ะ เล่มนี้นะคะเป็นหนังสือบอร์ดบุ๊กแข็งๆนะคะ เล่มไซส์กำลังดีภาพข้างในนะคะ สวยมากๆเลยนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ คุณแม่ตัวนี้นะคะสำนวนได้เรียกว่านะคะไพเราะมากๆเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เรื่องเกี่ยวกับความรักของแม่และลูกนะคะ Guess how much I love you ค่ะทั้งภาพและสำนวนนะคะ และเป็นหนังสือสำหรับเด็กเล็กที่อ่านแล้วไม่รู้จักเบื่อเลยนะคะ But I love you as high as I can hop แบบนี้นะโหยดีมากนะคะ สวยมากๆนะคะ ทางหนังสือจะบอกว่านะคะ น้องที่แรกเกิดนะคะ จนถึง เจ็ด ปีที่มองหาหนังสือนะคะ ที่มีสำนวนที่ไพเราะนะคะ และภาพสวยๆนะคะ ภาพนี้ค่ะเล่มนี้ค่ะ ไม่คือแบบแนะนำมากๆนะคะ เรียกว่าระดับโลกเลยนะ Guess how much I love you ค่ะ